บ่เฮ็ดเป็นให้ได้บ่
ว่ารถรถรถที่เทธาตุนะ
สวัสดีค่ะอยู่กับช่องนิตยาชาแนลบ้านซอนะคะ
เทธาตุตรงนี้ ทีนี้ให้สิโลกให้ก่อนลูกให้ก็ได้เนาะ
วันนี้มีก็มาดูหน้างานนะคะ
ตัวนี้บ่ต่อลงไปนี่บ่
หลังจากที่ใส่บาตรแล้วก็มาดูหน้างานนะคะจะเอาแมคโครมาลงนะคะ
ต่อลงไปเพราะว่า ตัวนี้ว่าเทธาตุลงไปนี้
ลง
แต่ที่ให้นะให้ทีละ
ลง
ให้เชือกต่อไพ่ทีละไปแล้วถูกต้นไปพุทธ
ขุดดินนะคะขนดินนะคะ ก็จะมาดูหน้างานประมาณนี้นะคะ
ถ้าอยู่เราเจ้าอยู่กำกับบ่ซุ่มแมคโครอยู่
บอกบอกบอกเขาเอา
ค่ะ
แต่จะให้
เพราะว่า
อืม
ให้อันไอ้จุดนะไปความเพราะว่า
ค่ะก็จะมาชมหน้างานนะคะวันนี้
จุดที่มองหันน่ะถ้าเห็นแมคโครเขา
ค่ะ
เขาขุดลง
อืม
แมคโครถึงนั้นมันบ่ยังบ่ที่หินนะที่หินงามหอม
อัน ตรงนี้แมันว่าแนวไทยตรงที่ค่อยวายนี่บ่ต้นยูคาแล้วก็โพดนี่แมันบ่
เออเจ้า
อ่า
หรือว่า
เจ๊เอาตัวนี้อยู่หรือขาก็ไพ่ไปโย
กอไผ่
ก็ไพ่ไป
อืมกอไผ่ไปทางนู้น
โพดแล้วก็ไปหัน
อืม
เออ
ยามมาเบิ่งไกลแล้วบ่
ได้ได้ ไป
พากันไปเบิ่งแล้วลงไปเบิ่งแล้ว
อืม
โอ้เนื้อถีนี่ก็เอาเบิดนี่ก็เบิดเครื่องสุรสีพุ่นเด้อ
อืม อืม
อืม
พอเสือลงฮอดเหือตายผล
เออได้ค่ะทำเจ้าให้ก็ว่าสิ
เอาให้เบิดเอาเอาให้เบิดที่หิน
อืม
อืม
แล้วเป็นลูกล่างแน่นอนแมันบ่
ลูกล่างกันแล้วก็ไทยว่าจะเข้าครัวครัวผู้ใด
อืม
โอ้
อืม
อืม
แนวนี้ล่ะค่อยเบิ่ง
นี่ก็ลักษณะนี่แหละ
ลูกล้อมลูกล่างมันสิงามอยู่นะ
เนาะ
อืม
อืม
เพราะว่า
ค่ะ
นานาจุดนั้นน่ะแมคโครเขามาเฮ็ด
เราก็มาดูหน้างานด้วยกันนะคะ
นั่นงามๆเลยเขาจะอ่อนพุ่นน่ะ
ค่ะ
อืม
จุดแดงๆนั่น
อืม อืม
ไหน
มันบ่แม่นขี้ดินขี้หินอันดินนะมันเป็นขี้หินปนคือขี้ดินแดง แต่ว่ามันเป็นขี้หินเม็ดเป็นเม็ดเม็ดเม็ดนะแต่จุดนั้นคือกันเนี่ยถ้า
อืม
ถ้าจุดเอาเอาจุดมองทางสาถ้า
เขาเฮ็ดทางเกษตรบ่นะเก่งซุมอืม
อืมที่ไปเอ็ดน่ะบ่แม่น
อ่า อืม
บัดนี้น่ะถ้าอัน
ทางเกษตร หกร้อยเมตรหกร้อยเมตรกว้างสี่เมตร
ถ้าไม่จะได้มาเอากันโน่นนั่นก็สิให้โยนะ
แต่ว่ามัน
อืม
โดย
เขา
ได้ตีป่าเนี่ย
เก้งว่าทั้งโน่นน่ะมันจุดนั้นน่ะมันจะเป็น
เออ
มันเป็นก้อนทางพูนน่ะ
ที่หินก้อนจุดนั้นน่ะ
มันเป็นก้อนก็เลยคิดว่ายามมันเป็นก้อน
ก็เลย ก็เลยให้เอาจุดมอง
เพราะว่าเบิ่งลักษณะแล้ว
อืม
เบิ่งลักษณะทางนู้นแล้วมันจะเป็นก้อนหั้นนะ
มองทางสา มองทางสานี้แล้วก็ถ้าบ่ไปตาก็จะมาลุยทางนี้เลยนะ
อืม อืม อืม
อืม
เนื้อที่นี่ว่ามันโอ้
อืม
เป็นสุรสีพุ่นล่ะ
ฮ้วย เอาน่ะตั้งแต่ลาวเอาออกมาน่ะเบิดทุ่งหนึ่งแหละนาน่ะไปเอาอยู่บ้านน่ะ
แต่โน่นนี่เราจะไปปลูกยางเดี๋ยวที่โน่นนี่ปลูก
คันคันที่ข่อยไปลงใส่มันน่ะ
แล้วให้เอาฮอดไซเนี่ยให้เอาฮอดกองดูนะบ่
เป้าหมายปลูกยาง บ้านี่ให้กอไผ่นี่ไปเบิ่งไกลๆมันไปเบิ่งไกลๆมันคือไกลเสียนะเพราะว่ามันเอาลง
อืม
ลงเหอพุ่นฮอดเหอไตผู้ใดไปเบิ่ง
อืม
ไปคือไหนเบิ่งสัตว์ค่ะแล้วก็มาดูงานนะคะ
อยู่เจ้าไปเบิ่งมันละ พูดน้อยๆสิเด้อ
วันนี้มาดูบอนะคะ
เอาให้ได้ได้ใหญ่ส่ำใดเอาไปเรื่อยๆล่ะมันเบิดถุงมันดอก
อืม
มาดูงานนะคะ ดูลงบ่อ
ปัญหาไม่ใช่ว่าญาติญาติเอาดินมาเบิดญาติมันอยู่ได้ข้างหน้า
เอาก็เอาไปเทื่อละน้อยเทื่อละน้อยมีคนเอาดินก็มาเอาเรื่อยๆ
เออ
ทยอยไปเรื่อยๆ
ถ้าลงบ่อแล้วค่อยก็จะลงบ่อให้เจ้า
แต่
แต่ว่า
ให้เป็นให้หน้าให้เดี๋ยวให้ลงฮอดให้ตายผู้
ประมาณนี้นะคะ
อืม อืมอืมเอาฮอดให้นี่เอาที่เป็นให้เดียว
ให้แค่เดียวครับ
โอ
อืม
พอใต้ผุน
้
อืม
ขาด
นี่นะขั้นใต้
ถากมาเลยหมอลอกมาเรื่อยๆเลยหมดเลย
ให้ไตบ่
เราไม่เลยหอใต้ใต้น่ะให้นะ
ไอ้ที่สองนะบอกครับ
เอาให้ ให้ที่สองบ่
ครับให้ที่สองให้ให้นี่นะให้เป็นให้เดียวครับตัวนี้หน้าตัวนี้ก็เป็นให้เดียวครับตัวนี้แล้วก็ เอาจนเมื่อกี้หินน่ะนะถ้าจุดวัสดุเมื่อกี้หินก็คือจะพ่อเป็นบ่
โอ้ ให้ฮอด
เนาะ
เอาฮอดกอไผ่นี่บ่ เอามา ไม่ เอาไปลายนี่แม่นบ่
เอาไปไล่นี้
อ๋อ ก็หลายเติบอยู่ค่ะ
แล้วก็ไล่นั้นนะ
ได้
พ่อหัวใจพุ่นละ
ค่ะ
ให้เอาวักเบิดที่หิน
โอ้น้ำทางบางไปเห็นเนาะ
อืม
งามเลย
ค่ะ
เพราะว่ามัน
เรา
น้ำ
เป็นหิน
ก็จะ
แห้งเติบ
เป็นที่หิน
มาดูหน้า
เลยบางมันถัง
ไปเบิดละจะมาถ่ายอยู่นี่นะ
งานนะคะวันนี้ ค่ะ
นะจะมาถ่ายอยู่แล้วถ่ายถ่ายมันสิเป็นที่หิน
อือ อืม
มิจนาลงไปประมาณคันนี้ก็เป็นหินเลยนี่หัวใจเนี่ย
โอ้โหทางใต้
ค่ะ
ว่าก็ไม่ค่อยได้มาไถอยู่แล้วแปลง
พามาดูหน้างานนะคะ อืม
ไอ้ตะกี้มันเป็นไห้มันเลยเนาะ
โอ้โหก็ดีครับ
ยกถัก
แม่นบ่
โอ้เจ้ามาถ่ายอันนี้ว่ะ
เออ
เคยมา
แต่
แต่เข้า
แมนแมน
เอาระดับไฮนี่บ่ครับ
รถฟอร์ด
เอามาเธอนี้แมนแมนจะมาถ่ายอยู่
เอาเพียงไฮนี่มันบ่ถาก
เอาให้
เพียงเถอะ
มาเลยบ่นี่
ขาดมาเป็นเพียงเท่านี้
โอ้ เอาระดับให้นะ
เอาขั้นนั้นได้เลยนั่นเล่เล่เล่เอาขั้นนั้นตรงไปหีเลย
เอา
นอกจากนี้คืนเลย
เอา เธอเธอนี้เธอเธอต่างหาก
อืม
เออ
อืม
หน้าเธอนี้กับตัวจุดคนให้เป็นเธอเดียวกัน
อ๋อ แสดง
เออ
อ๋อ
ขั้นนี้เอาไว้
ครับคาดเดียวไว้
ขั้นหน้าเอาไว้ให้เรา
ไม้นี้ก็ลอกไปทางนั้น
เออ ลอกไปฮอดนั่นมันก็บ่นั่นดอก
อืมโอ้
เอาจากนี่เลยนี่
ก็
หลายเติบ อืม
แล้วก็บัดนี้นะตัวนี้นะเฮ็ด
แต่มันเริ่มเอาจากนี่ละขึ้นมาฮอดผักนี่
เฮ็ด เฮ็ดคนละหือนะ
ฮอดผักนี่แล้วก็มาเอาหน้าไม้ขึ้นไป
ครับตัวนี้ครับครับตัวนี้ก็เป็นเป็นหน้าเฮ็ดใหม่อีก
เอ็ดสองคือให้นี้ให้หนึ่งให้นั้นให้หนึ่ง
อืม
โอ้ที่เสลียงไปที่บ่
อ๋อเดี๋ยวถ้าไปเบิ่งกัน
ใช้อยู่เจ้าอยู่กับจังบอกขึ้นแมคโคร
ทางผู้ ค่ะ
ก็ไปดึงฝ้าอยู่ไหน
บ่อนเจ้าปักถุงไว้เลยเฮ็ดให้หน้าแบบใดนั่น มันจังสำบาย
เออตัวนี้สิเฮ็ด
หาเจ้าบ่อยู่
ตัวนี้เฮ็ดอีกอีกให้หนึ่งไปพูดเลย
โอ้ อีไฮหนึ่งฮอดฮอดฮอดเขตมองไหนทาง
โอ้
เฮ็ดโพดไปเฮ็ดตีนโพดไปพูดเลย
พูนน่ะบอกไว้เลย ไฮตีนพูน
โอ้แล้วเอาเสลียงแปลงซี่
เสลียงได้บาดนี่
จะเลียงไปตามอันตามดินเรา
อ๋อเส
เออ
ตามตีนตีน
ลียงไปจังซี่
ไปทันทีเลย
ตีนโพน
เออ
ตีนโนน
เออ เจ้าเบิ่งไว้เด้อนะเก่ง
อืมค่ะ
หา
เอาเบิด
หึ
แท้ข่อยบ่
นี่ก็เครื่องเสือละสีพุ่นละมั้ง
หาแท้ข่อยบ่ได้มา เออหาแท้ข่อยข่อยมันบ่ได้มาแล้วล่ะ
แล้วก็ ใจนะ ใจนะถ้าต่อไปนะถ้าสิว่าเอาท่านั้นนะให้เนี่ยโน่นแล้วนะ
อืม
อืม
แต่ปัญหามันเป็นขี้หินก้อนเลยต้องเอาไปถมซะคืออยู่
ทางนี้นะให้เสลียงไปที่มันบ่ที่ตามให้หน้ามันบ่ไปจังซี่บ่
เออผม นี่ละไม่ได้เอาไปจังซี่แหละนะเก้
ตามนี้
อืม
ยึดไปจังซี่
นี่นี่ตามนี้ไปนี่เลยดิ
อืม
ไปไปน้ำ
ให้หน้ามันไปตัวนี้เนาะ
ไปไปน้ำข้างหน้าตัวนี้เลยนะ
ไปนำข้างหน้าตัวนี้ ตัวนี้
ไปข้างหน้านี้
อ๋อ ระดับ
โค้งในกระยามันแต่ว่าให้ถึงโพ้นพ้นแล้วก็ไปฮอดปุ๊บ
โอ้เราจะเอาตีนโนนออก
ถึงปานผุน
อืม
อืม
ถึงโน่นนี่ออกมันเป็นน้ำมึม
อืม
อืม
เพราะว่าด้านบนว่าสิปลูกยาง
อืม
อืม
ประมาณปลูกยาง
เราก็บ่ได้เอาลงเลิกเนาะ
แต่ถ้าแล้วนะถ้าสิ
อืม
ตั้งระดับกัน
ถ้าเอาได้ขึ้นให้เบิร์ดฟังเนี่ยนะปัญหามันเป็นก้อนที่หินด้วยนะเข้าใจ
เออ ตั้งระดับซื้อเป็นอันทั้งนี้
เออถ้ามีอันมองถมเลิกๆอะเดี๋ยวค่อยมาเอาให้มองหันอะถม
อืม
เอาให้
ซ่า
เออ
เลยเอาให้เบิร์ด
ถม
เออมีการถม
อืม
เอาให้เบิร์
ซะถมเลย
แม่นเพราะว่ามันมีอยู่
ดก้อนที่หินไปเลยนะ
ถมเลิกๆกันเอามาเอาเลยอ่ะนะ
หม้องหนึงเขาเจ้า เขาเจ้าเอานั้นเพิ่นน่ะ
เอาให้เบิร์ดก้อนที่หินไปเลยให้มันเหลือแต่เป็นเป็นดินเลยล่ะ
เขาเจ้าม้างเพิ่นน่ะมีอยู่
เออ
ฟังเลยนะ
รูปนี้ก็เจ้าบ่ต้องการนั่นอันนั้นคือถมเลิกถมซ่านั่น
อืม
เออ
ถ้ามาเอาก็คือเปิดไฟเขียวให้เลย
ถ้าผมเลิกห้ามก็ต้องมาเอาทางพูน
เออ
ฟังนะให้เอาไปปุ๊บ
ค่ะ
ไปจนฮอดจ้าพูดเลยล่ะ
ได้ได้
จะเก้งแกลงรถละสามร้อยบ่
เนียน
เออ
เจ้าเคยมาถ่ายนะถวายใส่ในไข่ใส่สุนมัดนี่
เออยังว่าคอยว่าห้วยไม่ค่อยมาไถอยู่บ่นะเก้งกี้คือ
แม่น พี่น้องค่อยนะลุง
อันเจ้าเนี่ยอันเจ้าตีรถไถเขามาถ่ายก่อนจะดิ
บ่มีสระ อืม
เนียนนะอะอัน
มื้ออื่นบ่
เออมื้ออื่น
มื้ออื่นว่าว่าจะเข้ามื้ออื่น
อืมเอามื้ออื่นกับมื้อ
เข้ากันสิ เออเริ่มให้นี่ขึ้นไปทางพุ่น
คอยน่ะมีรถดำอันนี้มีแมคโครก็เลยหุ้นกันอยู่มาอยู่น้ำกัน
เออเออมื้อนี้ละ เพราะว่ามันยังแต่ดอกตัวนี้มันหนำ
อืม
เอาลูกตำหนำเป็นหนำหนำหนำน่านแห้งได้โอเค
อืม
เฮาก็บ่ได้เอาน่ะเอา
บ่ได้เอาหลายดอก
เอาเลิกหรอกเฮาก็เอาระดับหั้นเนาะ
ก็สิละ ถ้าสิเอาเป็น ถ้าสิเป็นคือเดียวกันมันสิเป็นน้ำน่านแห้ง
มันก็เอาหน้าดินไว้อยู่ละว่าคนอยู่นั่นเออค่ะ
อืมเออ หน้าดินต้องเอาไว้
หน้าดินเอาไว้ให้เราในงาน
ต้องขวดออกไว้อยู่แล้ว
คือคือเคยเฮ็ดนั่นละหน้าดินเอาไว้
เฮาจะขวดหน้าดินไว้เฮาก็จกลูกรังไปขาย
อืม
อืม
ค่ะค่ะประมาณนี้
คือเคยเฮ็ดนั่นละ
ไปแต่นะเฮามันสิสวยเฮาว่าสิไป
ผมมีขี้หินก้อนดอก
รับรองแล้วบ่
รับรองแล้ว
อ๋อใครอยู่ซะ
พยาบาลไหม่บ่
เออคือมันโคมาผู้ใหญ่บ้านก็ติดตามมาเลยเนาะเจ้าเนี่ยว่า
ค่ะ วันนี้นะคะนิ้งก็พามาชมหน้างานนะคะ หน้างานนะคะพิกัดอยู่ที่สรศรีนะคะตำบลบัวแก้วอำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครของเรานะคะ ว่าจะเอารถมาลงบ่อนะคะ
อ๋อเป็นเถ้าแก่แม่โคบ่
ค่ะ
อืม
โอ้
แมคโครน้อยดอกบ่ได้แมคโครใหญ่ดอก
อันนี้จะ ขอความอนุเคราะห์อยู่ได้อถ้าแม่นเถ้าแก่ลงมาเด้อขอไปเลย
นี่บอก
ก็ไม่ได้
ค่ะ ประมาณนี้นะคะ หน้างานวันนี้นะคะนี่ก็
แล้วก็
ค่ะ
แล้วก็
พามาชมหน้างานได้แล้วหลังจากที่เมื่อวานนี้มาหาบ่อดินนะคะ
ต่อเปย โอ้ ที่ส่งเทิงคุณน่ะ
ช่วงค่ำนะคะก็มาหาบ่อดินก็ได้อยู่นะคะ
ได้เห็นว่าต่อเปยตายนะ อันหลังมีตัวหนึงไม่โค
ได้รับความอนุเคราะห์จากคุณน้าอุทัยนะคะที่
ไม่โคขึ้นมาก็ควายใส่กัน
มานะคะให้บ่อดินนะคะก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
คือสิบ่เท่าไหร่หรอกเนาะ
อืมจังว่าบอก
ค่ะ
ต่อเปยตัวหนึงอยู่หั่น
เขา
คือมาจกคลองน้ำปังซอยกินมาหลบมาได้ไปเห็นน้ำปังเราได้มาจกหินมันรถน้อยรถ
เออเริ่มเริ่มแรกเพิ่นน่ะไปเฮ็ดหน้าปังเป็นร้อยไร่เด้นะเก่ง
คือมาคันน้อยอยู่
ไว้
ก็เรื่อง
โอ้
เรื่องของเรื่องมันนี่
ไว้ฟังนี่
อืม
อันบักน้อยๆเนี่ยมันพอไม่โคมานี่แก
ว่าจะไป
ค่ะ
รับจ้างกันขุดคลองน้ำปังอยู่พุ่น
สำหรับคลิปนี้นะ
บัก
สีทองค้า
คะนี่ก็พานะคะ
น้อยๆน่ะ มันมากพุดนี่น่ะ
พาแมคโครมาชมหน้างานบ่อดินเราจะเอารถมาลงดินลงบ่อแล้วก็
แต่ว่าได้เปรียบเลยเพราะว่ามันมีส่วนแบ่งเลย ลูกล้อ
ค่ะ
อืม
มันเอาเป็นชั่วโมงหรือเอาเป็นมื้อนี่นะ
ขุดลูกรังขายนะคะก็
ดีนะ
เห็นทางมาอยู่ปะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะนี่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ
ข้างมา
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ
มันมาเอาอยู่ในสองมื้อกัน
ช่องนี้นะชาแนลบ้านสสวัสดีค่ะ
ชั่วโมงละพันแปดก็โห